รำคาญเป็นเพื่อนหน่อย
ไม่ว่างแล้วเขินค่ะ
กูก็นั่งรำคาญอยู่
มึงจะเขินอะไรนักหนาแล้วของพ่อเขา
พ่อมีแล้วพ่อไม่เอาแล้ว
เฮ้ยผู้หญิงสวย ชอบปะชอบปะ
เจ้ามาก
เฮ้ยมึงลืมไปหรือเปล่าน้องเราอะ ไอ้วันไปตามไอ้วันมาดูมันไม่เคยเห็นผู้หญิง
อยากจะดูปฏิกิริยามันว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
นะ
จ้า
ชื่อชื่ออะไรน่ะ
อ๋อหญิงเองมีชื่อว่าลุงทองจ้า
โอ้คุณมีชื่อว่าลุงทองเหรอครับโอ้ลุงทอง
ลุงทอง
เราไอ้ณณเดชน์นะ
ฮะ
ณเดชน์ไหนเนี่ย
ณเดชน์สุกี้ไหมจ๊ะ
เขามีแต่คุกกิมิยะ
สุกี้แห้ง
อ๋อจ้าพี่ณเดชน์
จ้าอันนี้อันนี้อันนี้นี่เพื่อน
ชื่ออะไรจ้า
ฉันชื่อหน้าสวยจ้ะ
โอ้
หน้าสวยใจเย็นนะรอก่อนนะ
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเอาเอาเข่าเอาเข่าลงก่อนจ้ะเอาเข่าลง
รอ
พี่อยู่นี่
เขา
หายนั่นนมเขา
ตายแล้ว
นึก
บ้าปะเนี่ย
นึกว่านั่งอย่างนี้
ใครจะมานั่งชันเข่าเรา
ไม่ดีเลย
ไอ้วัน
วัน
ตะวันเว้ย
วัน
ไอ้วัน
ไอ้บำรุงอะไรอยู่เนี่ยวะ
โอ้ย มึงเนี่ยห่างคุกมึง
ไป
มีอะไรอ่ะนี่ไปปล้นกลับมาแล้วเหรอเนี่ยแล้วเป็นไงพ่อเพื่อนเป็นไงบ้างเนี่ยฮะ
มึงไปเชียร์ เฮ้ยวัน
เฮ้ยพ่อไม่เป็นไร
พ่อไม่เป็นไรแต่ไอ้เพิ่นะตายไปแล้ว
ไอ้เพ่อไม่มี
เฮ้ย
อะไรจะพาฉันไปไหนอ่ะ
นี่
เดี๋ยวฉันจะไปทำกับข้าวให้แม่ก่อน
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยวัน
เดี๋ยวพ่อ
ถามอะไรหน่อยว่าตั้งแต่เกิดมาเคยเจอเคยเจอผู้หญิงยัง
เอ้าก็ก็เจอแม่ไง ตั้งแต่อยู่ในซ่องโจรนะเกิดมาฉันไม่เคยออกไปไหนก็รู้อยู่เจอแต่แม่อย่างเดียว
นอกจากแม่นอกจากแม่นอกจากแม่
เคยเจอใครเจอ
เฮ้ยจะจะบ้าเหรอฉันไม่เคยเจอผู้หญิงข้างนอกหรอก ทำไมอ่ะ
ถ้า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 เกิดสมมุติว่ามีผู้หญิงมาอยู่ในช่องโจรเราเนี่ยมึงจะทำยังไง
เฮ้ย ไม่เคยไม่เคยเห็นก็ฉันรู้สึกกลัวๆอ่ะ
มึงกลัวอะไรไปแล้ว
ก็
กูทำไม
จะเดี๋ยวแม่ว่า
ไม่เกี่ยวหรอกแม่ไม่รู้
ก็ถ้ารู้ก็โดนสิ
ไม่โดนหรอกกูไม่พูดหรอก
ไม่เอาฉันไม่ทำกับข้าวก่อนดีกว่า
เฮ้ย
แกพูดเรื่องอะไรผู้หญิงอะไรเนี่ย
พี่พามาดูผู้หญิงน้อง
ไม่
ไปดูผู้หญิงไปไป
ไม่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
ไปอย่าดื้อเดี๋ยวตบฟัง
ไม่รู้ว่า
มึงอย่าดื้อนะ
จะปลอดภัยหรือเปล่าก็
โน่นโน่น
ไม่เอา
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ มึงเริ่มตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะ
อืม
เริ่มจากนู้นนะมองไป มองไป อืมนั่น
อ๋อ
โอ้โห
เนี่ย
คนนั้นน่ะ
ฮะ
สองแล้วสอง
ลูกเหรอ
ลูกสองแล้ว
อีนั่นน่ะลูกสองผัวอีกสี่ นี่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 ดูไอ้คนกลางนี่คนกลางเป็นไง
นี่ คนกลาง คนนั้นไม่มีลูกแต่ผัวเยอะมาก
ผัวไม่มี
ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยไม่ไม่เอา
แต่คนกลางอย่าไปยุ่งกับเขา
มันดูรู้เลยเหรอวะ
ทำไม
แกใกล้จะแซยิดแล้ว
ไม่เอาฉันไม่อยากดูไม่
นี่นี่แถบไปหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่เอาไม่เอาไม่ดู
นี่นี่นี่ไป
ลุง
ไม่เอา
เถอะ
ทองลุงทองลุงทองจ๋า
อุ้ย เออ
อี
อะไร
วัน
อ่ะ
พี่
เป็นอะไร
พี่
เป็นอะไรอ่ะ
วันแรกที่เล่นไม่มีนี่
เสริมเสริมโป้ให้โป้ให้
เป็นไงมั่ง
ใจเย็นนะว่าใจเย็น มึงเป็นไร
เป็นไงมั่ง
อืม
เป็นไงวันเห็นผู้หญิงครั้งแรกขึ้นไหม
เออขึ้นอะไร
อะไรขึ้นอ่ะ
อะไรขึ้นใจมันขึ้นมาไหม
อ๋อใจมันฟูขึ้นไหม
มันเหมือนจะจะออกมาจากอกเราไหม
เออ
มันเต้น
เฮ้ยฉันฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไหนเลยนอกจากแม่ที่ สวยน่ารักเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ดีแล้วถ้าทางเป็นคนดี
เฮ้ยสวยจังไปหาแม่ดีกว่า
เฮ้ย
ฉันไม่เคยว่าไม่เอาอ่ะ
นี่ขัดใจกูจริงๆ
ฉันทำไงอ่ะฉันทำไงอ่ะ
อย่า อย่าให้อย่าให้รู้นะว่ามึงแอบมาคนเดียวอ่ะ
ทำไงต่อไม่รู้ทำไงอ่ะ
มึงก็จีบมึงสอนมันจีบดิ
สอนจีบเหรอ มึงชอบไหมกูถามจริงเลยชอบไหม
ก็เออ
เดี๋ยวกูสอนจีบ
ก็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 ชอบ
มึงไว้ใจกูไหมล่ะ
แกสอนได้เหรอ
อ้าวขนาดแม่กูกูยังยุให้มีผัวใหม่ได้
อืม
แล้วภาษาอะไรกับจีบผู้
ช่วยเหรอ
นี่เจ๊ช่วยน้องเจ๊หน่อย
อืม ไม่ต้องห่วงเลยเลยเลย
เจ๊เจ๊นี่ถามจริงๆเลยนะ
อืมอืม ว่า
นี่นมหรือตูดเนี่ย
เฮ้ย
นี่มึงอยากรู้เข้ามาดูข้างใน
เฮ้ย
เจ๊ไปร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
สงสัยมาก
แม่นะ
เออเดินเข้าไปใกล้ไปใกล้
เออเออ
เดี๋ยวจัดการเอง
ไปใกล้ๆที
ไปใกล้ๆพี่ค่ะเดี๋ยวหม่อม
โอ้ย
ครับ
ฉันบอก
จอย
สวัสดีจ้า
มึงจะไหว้ทำไมไผ่ไม่ใช่แม่ชี ร้องเพลง
เออลองลองลอง
แสงจันทร์นวลผ่อง
เออมึงทำ
นภาพราวพางดังทองยิ่งมองแล้วสุขอุรา
เดือนสวยสว่างพรางตา
นี่
ฟ้าชื่นวิญญา
เสียงเพราะมากเลย
เสียงแลบหน่อย
จันทราจงทิศทุกคืน เห็นนภา สมรัก
มองตาไว้
หวานใจ เกรงรักไว้ไม่เชื่อ
อาจจะต่อยากหน่อยก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวเป็นอื่นรักพี่มีแต่ชื่นชื่นรักเรื่อยไป
เป็นง่อยแล้ว มึงร้องยังไงของมึง
บ้าปะเนี่ย ฮะนี่นั่นสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเนี่ย
อีนั่นเขาร้องอะไรมาก่อน
ร้องอะไรของพี่เนี่ย
มาเป็นแรปเลย
มึงเคี้ยวมาแบบพี่
ระนาดมันตีไม่ดีเลย
เออ โอ้โห
โทษเราดีกว่า มานี่แล้ว
เอ้า
เจ๊ไปต่อเพลงกันดีกว่า
จริงเหรอ
เจ๊รู้ตัวไหมเสียงเจ๊เนี่ยเหมือนหมาเยี่ยวรถสังกะสีแควแควแคว เดี๋ยวไปต่อเพลงกัน
นี่พูดอย่างนี้ดีๆนะแต่ข้างในอะเจ๊ด่าไอ้หมาเลยนะเนี่ย
ไปเจ๊เดี๋ยวพาไปต่อเสียง
พี่แล้วฉันอยู่คนเดียวอ่ะ
สอนเจ๊หน่อยนะ
พี่
สอนเจ๊ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นี่ที่ไหนนะ
ซ่องโจร
มีกี่คนอะ
สามสิบฝ่า
สามสิบฟานอุ้ยจะไปพอชิบหายอะไรวะ
พี่เขาพูดอะไรอ่ะ ออกกินข้าว เอ้าแล้วฉันน่ะ
ขอโทษนะจ๊ะคือว่าฉันมีชื่อว่ารุ้งทองนะพ่อโจหน้าสิงห์เป็นคนช่วยเหลือฉันเอาไว้คุณมีชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ
ฉันตะวันไม่ต้องกลัวนะ ตะวันเป็นโจรแต่ไม่เคยออกรบ แล้วมาได้ยังไงเนี่ยพ่อจับตัวมาเหรอ
ไม่ใช่เหรอจ้าคือว่าฉันน่ะถูกคนไล่ปลุกปล้ำมาพ่อเธอน่ะมาช่วยฉันเอาไว้
ลุงทองมาตรงนี้ได้ไหม ถ้าไม่รังเกียจ เอออยู่คุยกับตะวันสักสี่ห้าชั่วโมงก่อนได้ไหมล่ะ
สิจ้า
มีอะไรถามหน่อย
ถามว่า
ต้องตอบ
ถามมาเลย
แม่ก็อยู่ มีพระเอกในใจ
เสียงปรบมือสักครั้งพี่น้อง
หรือยัง ถูกมา หลัง พอมีความหวัง หรือเปล่า
ไม่รู้
นี่คือคำถามจากใจ อยากได้ คำตอบจากสาว หลังจากที่ได้ยินข่าวพระเอกคนเก่าเขาเดินจากไป
รอโอกาสให้เธอหันมอง อยากเป็นเจ้าของ
ไม่ค่อยได้เจอเด็กเลย
แห่งผู้สอง
ขนลุกด้วย
หัวใจ รับคนมาแทนหรือยัง ความหลังเธอเคลียร์ยากไหม
เคลียร์ง่าย
สเปคเธอคิดมีไหม หนูพอเข้าข่ายไม่น้อง
เข้าใจเลย ขอเป็นพระเอกหน้าใหม่ อยู่ในใจของเธอ มีความภูมิใจเสมอ รักจริงกว่าใคร ไว้รอ ถ้าปล่อยให้ สิทธิ์ จะปิดแผลที่เขาก่อซ่อมแซมใจที่เธอท้อ สานต่อสิ่งที่เธอฝัน
เป็นนางเอกตัวจริงของใจ
ใช่
บทยากแไหน จะทุ่มเทใจ ให้ ผ่าน
ชีวิตทุกฉากสดใส กำกับด้วยใจรักกัน คู่พระคู่นางในฝัน อยากให้เป็นฉัน กับเธอ